สุขสันต์วันปีใหม่ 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 สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ ด้วยความใสที่
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 นี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ โปรดบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ผิวพรรณวรรณะผ่องใส ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ สดชื่น สดใส ตลอดเวลา
ขอให้มีสมบัติใหญ่เงินทองไหลมาเทมา มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น
ได้เห็นธรรมกายใจสุข
ขอให้ครอบครัวอบอุ่น อยู่เย็นเป็นสุข
ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุก
และเมื่อปฏิบัติธรรมคราใดก็ขอให้มีใจหยุดนิ่ง เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย มีความสุข อยู่กับพระรัตนตรัยภายในตลอดทั้งวันทั้งคืน
ได้เห็น
ขอให้มีใจใสใจหยุดนิ่ง ขอให้ดิ่งเข้ากลางกลางความใส ขอให้ได้องค์พระดวงภายใน
จงมั่งมีกันทุกคน
พ ระธรรมกายใสสว่างกระจ่างเทอญ
สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ